วัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านค่ะแล้วก็คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านค่ะเพื่อนๆมีปัญหาอย่างแม่ก้อยอยู่ไหมคะกระทะที่บ้านค่ะดำมากๆขัดยังไงก็ไม่ออกสักทีนะคะนี่คราบฝังแน่นโอ้โห เกลอะกันอย่างนี้เลยค่ะวันนี้นะคะแม่ก้อยจะมาเผยสูตรเด็ดเคล็ดลับนะคะในการทำให้กระทะนะคะที่ดำๆนะคะกลับมาขาวจั๊วนะคะและต้นไม้พืชผักของใครที่บ้านนะคะไม่สวยนะคะไม่ติดดอกออกผลไม่งามค่ะแม่ก้อยแก้ปัญหาทุกอย่างง่ายๆนะคะด้วย2สิ่งนี้กันเลยค่ะเราไปดูวิธีทำด้วยกันเลยนะคะ
ขา
กระทะที่บ้านดำมากค่ะแม่ก้อยขานี่สิ่งนี้เลยค่ะแมสนะคะเพื่อนจ๋าเป็นแมสเก่าก็ได้นะคะเริ่มเลยค่ะเพื่อนๆจ๋ามาเลยนะคะ ตัดเลยค่ะเพื่อนๆ ตัดหูออกทั้งสองข้างเลยนะคะ ใช้หูสองอันอย่างนี้นะคะเพื่อนๆมีประโยชน์มาก เอาเหล็กที่อยู่ตรงนี้ออกมาค่ะเพื่อนๆ แมสนี้มีประโยชน์มากนะคะเพื่อนๆอย่าไปโยนทิ้งถังขยะเฉยๆนะเป็นขยะเปล่าๆเนาะนี่เหล็กอย่างนี้นะคะดึงออกมาเลยค่ะเพื่อนๆอย่างนี้นะคะ อ้าวเหล็กลวดอย่างนี้นะคะไว้ทำไมคะแม่ก้อยขานี่เลยค่ะเพื่อนๆขนมที่กินไม่หมดนะคะหรือของต่างๆนะคะไม่ให้เขาเสียไวนะคะเพื่อนๆจ๋า กาแฟคอฟฟี่เมทนะคะกินไม่หมดนะคะนี่ลวดจากแมสค่ะรัดอย่างนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็บิดเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> มีประโยชน์เนี่ยนะว้าวทำไมเพิ่งรู้หลงทิ้งไปทั้งหลายอันเลยเรา สายชาร์จสายอะแดปเตอร์ต่างๆนะคะหรือสายหูฟังเนาะสายไฟฟ้าของเรานะคะลวดอย่างนี้ก็ รัดเลยค่ะเก็บให้เป็นระเบียบเลยค่ะ ดีจังอ่ะก็เก็บเลยค่ะเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่รกนะคะไม่พันกันเนาะ นี่ โอ้โหอ่ะ ทำให้ใช้กันดูนะคะจากแมสเก่าๆที่เพื่อนทิ้งเช่นกันค่ะแมสนะคะที่เราตัดลวดไว้ไปใช้แล้วนะคะตัดออกค่ะเพื่อนๆ นี่แล้วเราก็จะได้นะคะ จากแมสเนาะได้มา3แผ่นค่ะเพื่อนๆ นี่ก๊อกของใครนะคะเป็นหมองๆไม่สดใสนะคะมีคราบน้ำกระเด็นเกาะอยู่เยอะนะคะนี่จากแมสค่ะเพื่อนๆจ๋าเช็ดทำความสะอาดก๊อกได้เช่นกันนะคะดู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 เพื่อนๆนี่เงาวิ่งเลย นี่โอ้ <laughs> เงาจริงอะทุกคน เห็นไหม แมสไม่ต้องทิ้งนะคะโอ้หลงทิ้งมาตั้งนานเนาะและเตาแก๊สของใครนะคะดำๆหมองๆนะนี่ใช้แมสเช็ดได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆจ้ะไม่ต้องไปโยนทิ้งแมสลงถังขยะนะคะทุกคนง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆโอ้ดีงามโอ้ทำไมเราเพิ่งรู้เนี่ย เงาวุ้งวิ่งเลยนี่ค่ะเพื่อนๆใครนะคะที่มีก๊อกน้ำนะคะหรือซิงค์ล้างจานนะน้ำนะคะชอบกระเด็นนี่ แมสเก่าๆค่ะ ที่เป็นด้านสีฟ้าอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะเลยค่ะเพื่อนๆนี่ทำเป็น shower น้ำกระเด็นกันน้ำกระเซ็นนี่ค่ะเพื่อนๆรัดเลยค่ะเพื่อนๆโอเค ก็เปิดเลยค่ะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนหลายท่านนะคะซิงค์ล้างจานนะคะ หรืออ่างล้างหน้าล้างมือของเราเนาะบล็อกที่ปิดกันสิ่งสกปรกนะคะ นานๆไปค่ะ เสียมั่งหายมั่งชำรุดมั่งนะแมสเก่าๆได้เช่นกันค่ะเพื่อนๆแล้วก็ ปิดลงไปอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆซิงค์ล้างจานบางยี่ห้อเขาจะหลุมใหญ่กว่านี้นะเพื่อนๆก็จะใส่ได้พอดีนะ เสร็จแล้วนะคะแล้วก็เปิดน้ำเลยค่ะเพื่อนๆ ล้างจานล้างชามนะคะ หรือเศษอาหารต่างๆนะคะ ก็จะไม่ลงไปในท่อระบายน้ำท่อระบายน้ำของเราจะได้ไม่อุดไม่ตันนะคะ แล้วก็ไม่เหม็นค่ะเพราะว่าสิ่งสกปรกต่างๆนะคะ เรามีที่กรองแล้วนะคะ จากแมสนะคะเพื่อนๆ ไม้พืชผักไม่งามค่ะแมสก็ช่วยได้ค่ะเพื่อนๆนี่ ของดีมีประโยชน์ค่ะ คู่ครัวคู่บ้านคู่สวนเลยค่ะ ตัดด้านบนอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็แหวกตรงกลางเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่เปลือกไข่ลงไปค่ะเพื่อนๆจ๋าเป็นปุ๋ยอย่างง่ายๆนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ เป็นปุ๋ยแห้งอย่างง่ายๆ ถุงปุ๋ยแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนจ๋า ถุงวิเศษถุงมหัศจรรย์เราก็ไปใส่ต้นไม้แสนรักของเราค่ะมะเขือมะนาวนะคะบอนสีต่างๆอ่ะใส่ได้เลยค่ะ วางลงไปอย่างนี้เลยค่ะ แล้วเราเวลาเรารดน้ำนะคะ ปุ๋ยของเราก็จะค่อยๆละลายออกมาค่ะเพื่อนๆอย่างนี้เลย เรามาดูนะคะ วิธีทำให้กระทะนะคะ ที่ดำดำดำปีอย่างนี้นะคะ มาขาวจั๊วค่ะ ด้วยแมสเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าตัดหูแมสนะคะ ด้านเดียวค่ะเพื่อนๆ เปลือกไข่ค่ะเพื่อนๆใส่ลงไปเลยค่ะ เปลือกไข่นะคะ ใส่ลงไปแล้วค่ะเพื่อนๆรัดเลยค่ะบีบๆหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า มาดูกระทะแม่ก้อยใกล้ๆก่อนดำดี เป็นกระทะแบบอลูมิเนียมกระทะบัวได้เช่นกันนะคะให้ดู โอ้โหเพียบเลยอะ มาเลยค่ะเพื่อนๆแมสที่เพื่อนๆตัดนะคะ3ส่วนนะคะนี่มาอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็ใช้สิ่งนี้ค่ะเพื่อนๆยาล้างจานนะคะ อันนี้แม่ก้อยทำผสมใส่น้ำใส่ฟองมาแล้วนะคะเพื่อนๆบีบใส่ลงไปเลย ฟองนี้นะคะ เราก็ทิ้งไว้10 นาทีนะคะเพื่อนๆนะคะ ที่คราบฝังแน่นนะคะ ตัวหางแล้วก็ตัวหัวเลยค่ะ ลงไปอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆวางแมสค่ะเพื่อนๆที่เพื่อนๆทิ้งอะค่ะไม่ต้องทิ้งค่ะเพื่อนๆจ้ะ ปิดอย่างนี้เลยค่ะ ทิ้งไว้10 นาทีนะคะ เพื่อนมีแมสหลายแผ่นนะคะปิดรอบยิ่งดีนะคะเพื่อนๆ ต่อจากนี้ก็ทิ้งไว้10 นาทีค่ะโอเคค่ะครบ10 นาทีแล้วค่ะเตรียมอุปกรณ์ขัด หม้อขัดกระทะของเรามาเลยค่ะจุ่มไปในน้ำเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็ขัดเลยค่ะเพื่อนๆ ผ้าแมสนะคะที่เราคลุมกระทะไว้นะคะเราก็ถูอย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะ โอ้เพื่อนตอนแรกนี่ดำปีเลยโอ้ นี่เพื่อนๆ โอ้ โห ไอ้ฝอยขัดหม้อหมดค่ะแม่ก้อยขานี่แมสใช้ได้เหมือนกันค่ะเพื่อนโอ้ดีงามเพื่อนด้านหน้านะคะเหมือนกันค่ะไม่มีสกอตไบรท์ค่ะแม่ก้อยไม่มีฟองน้ำนะคะเอาแมสใช้ได้จ้า โอ้ดีงามให้เพื่อนๆดู เดี๋ยว จากดำๆเห็นไหม โอ้ขัดยากนะคะคราบไขมันที่ก้นกระทะเนี่ยแล้วตัวนี้ค่ะนะคะ เราใส่ไข่ไปในแมสนะคะ ขัดเลยค่ะเพื่อนๆ แมสเก่าๆนะคะแล้วก็ใส่สิ่งนี้ลงไปค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้โห ใช้ได้ <laughs> ทำไมแม่ก้อยเพิ่งรู้ โอ้ดีงามเพื่อนๆดู ดีจังเลย อย่าลืมนะคะเพื่อนๆต้องแช่ไว้ก่อนนะแช่เคลือบด้วยแมสไว้ก่อนนะ โอเค อ่ะแม่ก้อยล้างให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะว่าจะดีงามอ่ะ ใช้ได้อยู่นะคะเพื่อนๆด้านหลังค่ะแม่ก้อย โอ้โห ดีงามค่ะทุกคน โอ้ นี่ขนาดยังไม่เจอสกอตไบรท์นะคะเพื่อนๆโอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ลองทำกันดูนะคะคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านโอ้โหนี่ขนาดยังไม่เจอสกอตไบรท์นะคะเพื่อนๆโอ้ดีงามอ่ะให้ดูคราบเลยค่ะ โอ้ทำไว้ใช้กันเลยนะ <laughs> ประหยัดถูกค่ะบ้านไหนเนาะไม่มีสกอตไบรท์นะคะไม่มีฝอยขัดหม้อนะวิธีนี้ยอดเยี่ยมดีเช่นกันค่ะเพื่อนๆทำให้ใช้กันดูนะคะโอ้ ใครอยากเกลี้ยงกว่าแม่ก้อยนะก็สามารถใช้สกอตไบรท์ได้นะแต่สำหรับแม่ก้อยนะ ขนาดนี้นะคะโอเคนะคะเพื่อนๆเอาทำให้ใช้กันดูนะคะกระทะดำๆค่ะให้มาขาวจั๊วแบบง่ายๆจ้า เพื่อนๆมีโอกาสนะคะ ทำให้ใช้กันดูนะนี่อย่าทิ้งแมสเก่านะคะทุกคน
ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะคะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยเลยนะคะ
ต่อไปนี้นะคะ ไม่ต้องทิ้งแมสอีกต่อไปนะคะ มีประโยชน์มากๆนะคะ ทั้งงานบ้านและงานสวนนะคะ เพื่อนๆมีโอกาสก็นำเคล็ดลับนี้ไปใช้กันดูนะคะ ต่อไปนี้นะคะ กระทะที่บ้านแม่ก้อยไม่ดำแล้วจ้าขาวจั๊วะเลยค่ะ